คุณผู้ชมครับขณะนี้ตำรวจที่เกาะสมุยรู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับจริงๆเรามีภาพละแต่ว่าเดี๋ยวรอหมายจับออกก่อนถึงจะสามารถเผยแพร่ภาพของคนร้ายได้ก่อเหตุอย่างเหี้ยมโหดนะครับฆ่าพยาบาลสาววัย 36 ปีคาห้องพัก เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมารู้กันอีกทีก็คือตอนเช้าแล้วครับเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบพบศพของหญิงสาวในห้องพักชั้น 2 หอพักโรงพยาบาลเอกชน เบื้องต้นผู้เสียชีวิตขออนุญาตใช้นามสมมุติชื่อนางสาวนอนหนูอายุ 36 ปีนะครับนอนหงายอยู่บนที่นอนไม่สวมเสื้อผ้าสวมเพียงกางเกงชั้นใน ที่ลำคอมีเสื้อยืดสีขาวรัดแน่น พูดง่ายๆก็คือคนร้าย เอาเสื้อรัดคอพยาบาลครับ ข้าวของในห้องเนี่ยกระจัดกระจายนะครับแล้วก็พบกล่องถุงยางอนามัย1กล่อง เพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าผู้ตายอยู่หอพักคนเดียวไม่ได้มีแฟนทำงานเป็น supervisor พยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลเอกชน เมื่อวานนี้อันนี้เพื่อนอ้างอย่างนี้นะครับคือหลังจากที่พยาบาลเขาออกเวร กลับมาเปลี่ยนชุดที่ห้องพัก แล้วก็ขับรถออกไปสังสรรค์กับเพื่อน ก็สังสรรค์ดื่มกินอยู่ประมาณสักจนถึง 2:00 ครับ เขาพาผู้ชายคนหนึ่งกลับมาที่ห้อง คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายที่รู้จักกันที่สถานบันเทิง จากนั้นประมาณ 2:30 เพื่อนข้างห้องได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะวิวาทกัน สักพักเสียงก็เงียบไป อย่างที่บอกมารู้อีกทีตอนเช้าแล้วครับเพื่อนเห็นว่าไม่ไปทำงานก็รู้สึกแปลกใจเพราะปกติเนี่ยนางสาวนอหนูตรงเวลาตลอดครับเข้าเวรก็ไม่เคยสายเลย ก็เลยมาหาที่ห้องพบว่าห้องถูกปิดเรียกสักพักไม่มีเสียงตอบจึงใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปก็พบว่าเสียชีวิตแล้ว ก็คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้ชายคนที่พามาเมื่อคืนนี้ แหมจริงๆเนี่ยมีรูปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สามารถเผยแพร่ได้นะครับต้องรอหมายจับก่อนทางพันตำรวจเอกเด่นดวงทองศรีสุขครับผู้กำกับโรงพักบ่อผุดบอกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเขาใช้คำว่าปิดเกาะเลยฮะเกาะสมุยผู้คนเนี่ยหวาดกลัวนะครับ
ค่ะ
พยาบาลที่เป็นวิชาชีพที่เป็นเพื่อนๆเนี่ยมายืนร้องไห้กันอยู่ที่หน้าห้องพัก ตอนนี้เนี่ยใช้วิธีคือปิดเส้นทางหลบหนีที่บริเวณท่าเรือทั้งสองท่า แล้วก็นำพยานซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนผู้ตายไปสอบปากคำก็ทราบว่าจริงๆผู้ตายอยู่ห้องตามลำพัง เธอเป็นคนที่อัธยาศัยดีเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนในที่ทำงาน คือเหมือนประเด็นขัดแย้งในที่ทำงานเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
ไม่มีเลยก็ว่าได้ เบื้องต้นตำรวจก็เลยตั้งประเด็นสังหารไว้หลายเรื่องนะฮะชู้สาวชิงทรัพย์รวมถึงเรื่องส่วนตัว เนื่องจากตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้วใช้วิธีปิดเกาะแล้วออกเกาะไม่ได้ดังนั้นคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้นะครับทันทีที่หมายจับออกแล้วก็เผยแพร่ภาพผู้ต้องสงสัยได้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกัน